ออฟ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 เจ็ดออฟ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 เจ็ด
ไป
มิดตัว
ถ้าพี่แดดเดี๋ยวผมเอาเลย
สองแล้วเป็นสองแล้วสองไปเลยไปแล้วสอง
บล็อกที่อยู่
Three. My ult's ready. One enemy remaining.
ล่าสุดมิดโอเค
Enemy in the scanning ahead.
ใช่ซีที
กันเด้อ
พี่
เจ็ดเค
ว่าแล้วว่าแล้ว
สอง
อู้เขาตีมึง
โอ้ยน้ำเขียวมันยาวขนาดนั้น
แบ็คไซด์สองตัวปะมีแชมเบอร์อีกนะ
ค่อยเอาสไป
นี่แชมเบอร์
โอ้ยเอา
You want to play? Let's play.
อยู่ข้างล่างเฮ้ย
มิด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 
ตัด
ว่าพี่
คำ
กำลัง
ตาม
ทิ้งมิดแล้วทิ้งมอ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 ง
ตาย
ดัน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 ได้เหี้ยเลย
สวย
โอเคตาย
ว่าซีทีพี่ผมได้ยิน
วอดาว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 
น่าจะซีทีหมดเลยนะ
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้เชิญ
โอ้เต็มเลย
ข้างล่างข้างล่างกูไปโหลดนะ
ขบวนเมื่อกี้เอาดอกเลยสองคนเลยมิดอะคนล่างเสกไม่เจอ
กูรีโหลดกูรีโหลดโอ้เชิญแชมเบอร์อยู่ข้างบน
หัวแชมเบอร์ดิ้ง66แชมเบอร์อยู่ข้างบนเสร็จ
One enemy remaining.
โอเคที่เดียวกันที่เดียวกันนี่ไง
โอ้ยมาถึงนี่แล้ววิ่งมาถึงนี่แล้ว
เอโก้
ไปเอง
One enemy remaining.
สวย
Defenders win.
สองสาม
One enemy remaining.
กระสุนหมด
Last player standing.
เนี่ยเปิดกันดี
เดิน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 สวย
โอ้โหเพียบเลยเก็บไม่ได้
กูจะไปเก็บอยู่แล้วแกเอาเปิดโ
โอ้โหเยี่ยม
One enemy remaining.
สโมกมีแท่สโมกมี
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูดูกล้องพอดีสัตว์บีเมนทามมิ่งเพิ่มบีเมน
One enemy remaining.
ระวังเอไม่ได้
ในควัน ยิงเลยคอนได้
ไป
ดู
ไป ไปเลย
ไอ้เหี้ยแชมเบอร์นี่
ไปเลย
ลงแอบขวาแล้วก็ลงไปก็ได้พลิก
ไปเลยไป
One enemy remaining.
แชมเบอร์มีจริงไอ้เหี้ยกูได้ชุดสี่
อะไรคือก่อน
เดี๋ยวได้ให้มาแฟดแฟดนะแฟด
One enemy remaining.
โอ้ย
นี่หนึ่งนี่
ไปโดนไป
มาเก็ตมาเก็ต
เฮ้ย ตับมึงเล่นกันเหรอ
โอ้กระสุนหมด
เจ็ดโดนกัด
หลัง
มาเก็ต
มาเก็ตล่าสุด
รอดักมาเก็ตวะ กูดักข้างบนตรงนั้น
โอ้มาเก็ตนะ
ขวาคนนึงขวาใกล้
โอ้เอาปืนไปเลย64
สกายมิดล่าสุดเฮ้ยเฮียเจ็ดบิน
ที่สองเลย
เจ็ดสกายมิดล่าสุด
อุ้ยติดบัง
ไปมิดเลย
อู้
เฮียติด
สวยเพื่อน โรเทตเอ
Spike down A.
ไปบีและบีมีอันนี้ดู ไม่ลงเปเปอร์หาย
เออแปด
อย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันจะออกมันจะออกมันจะรอ
One enemy remaining.
H
10 seconds left.
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกกูเองนะกูเอง
กูเองใช่กูเอง
กูเอง
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการไอ้นั่น
สแกนกูไม่เคยยิงโอเคสแกนไม่เคยยิงกูโดนไฟ
โอ้หลังมา
โอ้แอปเปิลแอปเปิล
ก้าวก้าก้า
Down B.
โอเมนฮุกะ
ตัวมองให้
เจ้าปืนเอาปืนจะมึงวาร์ปเลยก็บาย
แคนปิดนะ
อีโบ
One enemy remaining.
ลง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 บอกที่หลุด
มาจากหลังสักที่นี่แหละที่อยู่หลัง
เล่นได้กูกล้าฝากดูกัน
โอ้ ที่โดดอยู่แผ่นนะ
น้องมันเป็น5คนนะบอลอะไร
ตัวนึงอยู่นั่น ปอนมาอยู่หน่อย
ขวาขวา
One enemy remaining.
สวยสวย
แฟง
หลังเข้า
แบงออกไม่มี
แฟงจากห้องน้ำ
สวย